แบบตื่นเต้นเลยหนูได้แสนแรกหนูตื่นเต้นแล้วก็เนี่ยทำมาทั้งหมดนะทุกคนนะประมาณแปดเดือนนิดๆอะก็คือได้แบบประมาณล้านห้าแล้วอะ คือแบบ หนูอะไม่รู้ว่าเออวันแรกหนูไม่คิดเลยว่าตอนที่หนูมาเจอบอส หนูว่าบอสหนูขอโทษนะ บอสใส่เสื้อยืดผมพูดพูดอะไรก็ไม่รู้หนูก็แบบถ้าหนูไม่ตัดสินใจเข้ามาฟังต่อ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 เนี่ย หนูอาจจะไม่เข้าใจ หนูก็แบบ หนูก็ขอบคุณขอบคุณบอสนะที่ทำให้แบบว่าหลายๆคนหนูว่าหนูก็คนหนึ่งที่ได้ เป็นคนหนึ่งที่ได้โอกาส แล้วก็ไม่ต้องแบบตื่นเช้าไปทำงานประจำไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครอีกแล้ว เป้าหมายแรกก็คืออยากลาออกจากงานประจำทุกคนเพราะว่าทำงานประจำมาทั้งชีวิตแล้ว สุดท้ายหนูก็ลาออกจนได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูมาเจอกับพุทธนี่แหละเมื่อก่อนหนูไม่เคยทำออนไลน์นะทุกคนนะ กลัวว่าเอ้ยจะทำไม่ได้นู่นนั่นนี่นั่นแต่ดาวมาที่นี่ดาวไม่เก่งทุกคนดาวก็ใช้ระบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไปสร้างยอดดาวน์โหลดอะเราก็พาเพื่อนๆหรือใครก็แล้วแต่ที่เขาโหลดแอปกับเราอะเข้ามาเรียนรู้กับบอสเออทำตามบอสเลยแล้วก็พยายามไม่ขาดไลฟ์ในการดูไลฟ์คือสำคัญมากสำหรับหนูนะถ้าหนูไม่ดูไลฟ์หนูก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาความรู้จากไหนมาทำ หนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วทุกวันนี้ดาวก็ไม่ได้ใช้ใช้สมองตัวเองนะทุกคนนะเวลามีคนโหลดแอปกับเราเนี่ยเขาถามว่าดอกนี้คืออะไรมันคืออะไรมันต้องทำยังไงนั่นเนี่ยดาวไม่ได้บอกนะทุกคนนะดาวก็บอกว่าอยากได้ก็ให้เข้ามาเรียนนะทุกคนต้องเข้ามาเรียนเข้ามาจดเอาดาวบอกแค่นั้นนะคะพี่ๆนะก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนดาวที่ว่าถ้ามันมีแม่บ้านแบบนี้ทำได้ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันแค่เราเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจแล้วก็ทำตามบอสนะทุกคนนะ เดือนที่แล้วอ่ะก็จบไปที่สองแสนหกหมื่นสองพันเครื่อง คือเป็นแม่บ้านนะทุกคนแค่แปดเก้าพันคือแบบบอกเลยว่าตื่นเต้นตื่นเต้นมากครั้งแรกในชีวิตเลยแม่หนูยังตกใจอยู่เลยว่าหนูซื้อกระเป๋า หนูซื้อกระเป๋าหกหมื่นกว่าแม่ยังถามนับเงินที่บ้านนี่ทำบ้านได้เป็นล้านทุกคนแต่ว่าตอนนี้ดาวได้ปลดหนี้ให้กับพ่อแม่แล้วก็แบบเวลาพ่อแม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็มีตังโอนให้บ้านเราเนี่ยถ้าได้กินหมูกระทะคือรวยแล้วอะทุกคนเพราะว่าเงินมันเหลือเฟืออย่างเงี้ยเออเวลาเราไปรับจ้างเขาก็ได้ได้วันหนึ่งก็คือสี่พันใช่ไหมแต่ว่าถ้านับเงินที่นี่อ่ะพันหนึ่งก็คือแค่สิบสามบาทอะทุกคนบ้านเราได้ไม่ถึงห้าสิบอะแบกเข้าจนเหนื่อยแบกเข้าจนเหงื่อออกอะจนเหงื่อออกจนแบบจนเหนื่อยอะแต่ว่าหนูไม่ให้พ่อกับแม่ไปแล้วตอนนี้ก็มีตังโอนให้พ่อกับแม่เออแม่ไม่ต้องไปทำงานแล้วนะทำแค่งานของเราก็พอ ก็โอนตังให้กับเขาได้กินนู่นกินนี่แบบไม่ต้องไปขอยืมใครทุกคนหนูดีใจมากก็ขอบคุณบอสขอบคุณระบบแล้วก็ขอบคุณพี่พี่นกขอบคุณไลน์ไลน์ โอ เอ นะคะถ้าสมมติวันนี้ไม่มีดอกนี้หนูก็คงไม่มีวันนี้นะทุกคนนะ ก็ดีใจมากๆจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะคะทุกคนนะเราทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ หมดแล้วบอส
มีอะไรอยาก จะ ฝากเพื่อนๆไหมหรือให้กำลังใจ
ก็รีวิวตัวเองสำคัญมากทุกคนรีวิวแล้วก็เรียนรู้นะคะทุกคนนะไม่ต้องไปเคลียร์อะไร ทุกวันนี้เราก็ใช้ระบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน